ครับก็พี่ต่ายกำลังจะเตรียมเจ้าตัว X Series นะครับให้กับของคันนี้เป็น เอฟ ซี ที่อยู่สตึกแล้วก็เป็นลูกค้าที่โชคดีมากๆได้รางวัลที่หนึ่งจะมารับรถวันพรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงเฮ้ยอันนี้พี่ต่ายขออนุญาตแล้วนะขออนุญาตลูกค้าแล้วว่าลูกค้าเออไม่เป็นไรไม่ได้เป็นความลับแต่อย่างใดนะครับเพราะปกติคือถ้าเรื่องแบบนี้เราต้องขอเขาก่อน อ่าจะมารับรถวันพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาสัมภาษณ์บรรยากาศเขาเขามาจองรถเป็นรุ่นไหนนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า X-Series เกียร์อัตโนมัติราคา เก้าแสนหก เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน หรือ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เออประมาณนี้แหละแต่อย่าเพิ่งเอาเป็นสาระเลยเพราะว่าเมื่อกี้พี่ต่ายกำลังจะเอารถคันนี้ไปเตรียมนะครับ ก็มีนะครับคิดขึ้นได้ว่าค้าง เอฟ ซี ท่านหนึ่งไว้ว่าเฮ้ยขอดูภายในเจ้าตัว X-Series Auto หน่อยอ่ะได้ตอนนี้รถมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูให้แล้วกันแล้วก็จะไปเตรียมให้ลูกค้าอันนี้พี่ต่ายก็มายืนเฝ้าตรงนี้เลย ไอเสียงเสียงที่เราดังเวลาพูดพูดไปเสียงพี่พี่มามาจากตรงนี้แหละตรงนี้แหละคือน้องช่างเขาเวลา อ่าเช็ดห้องเครื่องอะไรเงี้ยเขาจะเป่าให้แห้งใช้ตัวเนี้ยเป่าตอนนี้พี่ต่ายมายืนเฝ้าละคือหยิบสายนี่ปุ๊บเรารีบนั่นรีบห้ามไว้ก่อนเลย <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันมาดูภายในนะครับก็ต้องบอกว่าภายใน X Series เขาทำมาได้มีความสปอร์ตมากๆเออนี่พี่ต่ายให้ดูกว้างขวางมากๆนะนี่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  กว้างนั่งสบายแล้วก็โอ้โหใครเห็นก็ชอบนะครับ อันนี้เอาภายในไปก่อนนะข้างนอกเดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะวันนี้พี่ต่ายไม่มีเวลาแล้วนะครับ เพราะว่าค้างอีกคันหนึ่งไว้ที่เออตัว Z ดาวสามแสนผ่อนยังไงอ่ะลูกค้าให้พูดให้ก็พูดได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปไล่ดูตั้งแต่ตอนด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าเขามีความสปอร์ตตั้งแต่แผงประตูเลยทีเดียวนี่จะมีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีแดงให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆอ่าถ้าผู้หญิงเอามือลูบก็จะดูมีความคลาสสิกนะครับก็เรียกว่าไงมีความคือน่ะเออไม่ใช่พี่ต่ายเอามือสักๆลูบมันไม่คือ <laughs> อ่ะตัวนี้ก็จะมีการบุนุ่มมาให้ตรงนี้นุ่มมากๆนะครับนุ่มมากๆตกใจหมด อืมเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอ่าสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าอ่าตอนนี้ก็จะมีสีดำดำเงานะเงามากๆเลยนี่ตัวนี้ก็เงาเงามากๆแล้วตัวนี้จะเป็นสีบอลนะครับ กระจกเนี่ยเขาสามารถ ปรับด้วยไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็สามารถพับด้วยไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนี่ อู้ฟู่ไปละรถซิ่งแล้วก็ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างภายในเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห โอ้ยมันไม่เป่ามันมาเบิ้ลตรงนี้ <laughs> เออดีดีดีเรามายืนเฝ้าตรงเป่ามาเบิ้ลตรงนี้เออเอา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำงานนะครับเราก็ทำงาน ไม่เป็นไรดังนิดดังหน่อยเข้าไปกันไป <laughs> อ่ากับเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับเดินด้วยด้ายสีแดงสามารถปรับสูงต่ำได้เอาจริงๆเจ้าตัว X-Series คันนี้นะครับเขาจะชนกับตัวเกียร์ Z ของตัวปกตินั่นเอง แต่ทีนี้จะมีความก้ำกึ่งของตัว แซด พี ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาก้ำกึ่งกันตัวไหนนี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ X-Series นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยก็จะมีให้คู่หน้านะคู่หลังจะไม่มีให้นะครับพิเศษ เบาะนั่งก็เขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเรียกเบาะนั่งที่นั่งแล้วมีความกระชับมากๆโอบคือโอบรับสรีระของเราเป็นอย่างมากนั่นเองเดี๋ยวพี่ต่ายขึ้นไปนั่งก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับท่านผู้โดยสารที่อยู่ด้านข้างนั่นเองนี่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกันบริเวณแผงคอนโซลนะครับก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีความสปอร์ตเป็นอย่างมากจะมีด้ายสีแดงเดินตัดตลอดเลยนี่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  ขออนุญาตชี้นะครับว่ามือเหี่ยวมาก <laughs> เห็นมือตัวเองก็ยังกลัวนะครับอ่าแล้วทีนี้บริเวณคอนโซลเนี่ยเขานอกจากเขาบุนุ่มมาเขามีอะไรอีกพี่ต่ายเขาก็จะมีกล่องเก็บของนะครับรุ่นปกติทั่วไปก็มี ไฟ ฉุกเฉินอ่าอันนี้รุ่นทั่วไปก็มีนะครับแล้วก็ ที่รุ่นอื่นไม่มีนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสัญลักษณ์ X-Series ด้านหน้าตรงนี้เพราะว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขาเลยบริเวณก็เรียกว่า ช่องแอร์ไหมครับก็จะมีการ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของสีดำเงาอยู่บริเวณด้านข้างนั่นเอง ที่วางแก้มแล้วจะจะข้ามไปฝั่งนู้นทำไมเดี๋ยวมาเอาฝั่งนี้ก็ฝั่งคนขับแล้วค่อยข้ามไปก็สิ้นเรื่องโอ้เนาะจะไปยื้อทำไมนี่หน้าจอนะครับของเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นตัวทัชสกรีนขนาดเจ็ดนิ้วนี่หน้าจอตัวนี้พี่ต่ายขออธิบายนิดนึงนะครับเขาไม่มี Apple CarPlay ในตัวแต่ว่าเขารองรับ โดยปกติแล้วไหมมันจะมีถ้ารถคันไหนที่เขามี Apple CarPlay เขาก็จะมีสัญลักษณ์แต่นี้เขาจะรองรับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto คือเราสามารถใช้งานได้นั่นเอง แล้วก็สวิตช์แอร์นะครับก็ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายดายอย่างมากๆเลย พัดปรับทิศทางแอร์นะครับพัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับอยากเย็นมากเย็นน้อยกับตัวนี้ไปเลยแล้วก็อันนี้ก็เปิดอยากลมมากเปิดจนหัวล้านปิวเนี่ยตรงนี้เลยนะครับหัวล้านพี่ต่ายปิวแล้วก็เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับโหมด Lineartronic นี่ เราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ตัวไหนอีกตัวมาตรวัดของเขานี่ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วโดยนะครับเราสังเกตดูได้ว่ามาตรวัดตัวนี้ขนาดที่พี่ต่ายถ่ายนะครับจะเป็นตอนกลางวันแต่ว่าเราสามารถอ่านค่าจากหน้าปัดได้อย่างชัดเจนอ่าก็เรียกว่าไม่ลำบากตาโอ้ยบางบางทีเออถ้าทำมาไม่ดีจริงนะ โอ้ยเวลาตอนกลางวันก็อ่านได้ไม่ชัดตอนกลางคืนก็แสบตาอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่เลยเห็นได้ชัดเจนเราดูตามเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่ เขาเรียกว่าพวงมาลัยก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับเนี่ยกระชับควบคุมง่ายแล้วก็เขาจะเดินด้วยด้ายสีแดงให้อารมณ์ที่สปอร์ตตลอดแนวเลยสัญลักษณ์ของ อีซูซุ ก็จะเป็นสีแดงนั่นเอง ฝั่งซ้ายมือเป็นอะไรครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเราสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากเจ้าตัว ฟังก์ชันตัวนี้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายรับสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงก็จากตัวนี้เลยและที่สำคัญนะครับเขาจะมีเจ้าตัว Cruise Control อันนี้พี่ต่ายก็ยังยืนยันนะครับว่า ถ้ากลัวตัวเกรด Z ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังมีตัว Cruise Control มาให้นะเพราะพี่ต่ายก็ไปส่องดูแล้วเนี่ยก็ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงนะ เขาไม่น่าทำมาหลอกจะมีตัว Cruise Control มาให้ควบคุมความเร็วเนาะแล้วก็เวลาที่เราเปิดใช้นะครับเราก็เปิดตัวนี้ก่อนหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะมีมีสัญลักษณ์ตัวเข็มนาฬิกาขึ้นอ่ะมันไม่ใช่เข็มนาฬิกามันเป็นเข็มไมล์แล้วก็พอได้ความเร็วที่เราต้องการใช่ไหมครับสักหกสิบอ่ะอยากล็อกหกสิบแล้วกดเซตตัวนี้เขาก็จะล็อกความเร็วไว้ที่หกสิบนั่นเองแต่ทีเนี้ยคือเราสามารถเพิ่มได้จากที่พวงมาลัยนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ปรับ ตั้งตัวหน้าจอนะครับเนี่ย แล้วตรงไหนอีกตรงไหนอีก น้ำฉีกกระจกนะครับ เปิดไฟนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย เปิดไฟหรี่ไฟหน้าไฟตัดหมอก เนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงน้องเตยน้องเตย ก็มีบอกอีกแล้วก็ตัวนี้นะครับบริเวณฝั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะมี ที่ใส่แก้วน้ำมาให้ นี่ ตัวนี้จะมีอะไรบ้างเวลาที่เราขับไปแล้วจอดติดไฟแดงแล้วรถดับนะครับเป็นเพราะระบบเจ้าตัวนี้ก็ทำงานถ้าไม่อยากให้ดับก็กดตัวนี้ปิดซะ ปรับระดับไฟนะครับปิดระบบออกตัวในทางลื่นปรับระดับไฟก็ง่ายๆนะก็หมุนเอาเลย นี่ง่ายแล้วที่สำคัญที่เขาบอกว่าชนกับเจ้าตัว แซด พี เนี่ยข้ามไปข้ามมา <laughs> นี่เจ้าตัวนี้กุญแจเขาจะเป็นแบบเจ้าพุทธผิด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 ก็จะเป็นของเจ้าพุทธสตาร์ทนะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่ นี่แหละที่เขาบอกคาบเกี่ยวกับเจ้าตัว แซด พี อืม ทีนี้มาดูตรงไหนอีก อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายไปลองนั่งบริเวณที่ผู้โดยสารด้านหลังละกันว่านั่งได้สบายไหมเจ้าตัวเจ้าตัวตัวใหญ่เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเขาจะมีความกว้างกว่าเจ้าตัวเล็กนะก็ประมาณสัก ห้าเซนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยพี่ต่ายจำไม่ได้เคยทำคลิปเปรียบเทียบอยู่ นี่บริเวณแผงคอนโซลประตูก็หรูหราหรูหราครับ สปอร์ตมากๆอันนี้พี่ต่ายก็เอาพลาสติกรองไว้แล้วนะครับ เบาะอ่าเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเบาะตัวนี้ก่อนละกันนี่เบาะก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะนี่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  มีโอ้ยโอ้ยลื่น อืมเนี่ย บริเวณวางพวกแก้วน้ำพวกอะไรเงี้ยวางได้วางได้ครับเนี่ย แล้วก็ อ่ายางอะไรอยู่ตรงไหนยางอะไรที่ล็อกยางอะไรอยู่ตรงไหนนี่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 นู่นนู่นนู่น ไม่ใช่ที่ล็อกยางที่ถอดยางอะไรอยู่ฝั่งนู้นนู่น อ่าทีนี้เรามาลองนั่งกันบ้าง นี่อันนี้ก็มาดูโอ้โห ช่องโอ้ช่องขาพี่ต่ายห่างมากกันนะนี่ โอ้ห่างมากกว้างมากๆครับกว้างมากๆก็ต้องบอกว่าสี่ประตูนี้เขานั่งไม่แพ้สบายรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยพี่ต่ายก็ไม่ใช่จะเตี้ยหม้อต้อเท่าไหร่นะร้อยหกสิบแปดร้อยสิบเก้าเกือบร้อยเจ็ดสิบนะเออแม่เลี้ยงมาดีเหมือนกันเออ อ่ะครับอันนี้ถ่ายบริเวณบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้โอ้สวยมากๆครับสวยมากๆนี่ก็ แอร์ด้านหลังเจ้าตัว X-Series คันนี้มีมาให้นะครับก็จะเป็นแอร์แท้ๆเลยเนี่ยเราสามารถปรับได้จากตัวนี้นะเนี่ยแรงลมอะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าตัวสาย ยู เอส บี นะครับมีมาให้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะมาจอด เราส่องส่องส่องจอดปุ๊บตรงรีบบอกอย่าเพิ่งเป่านะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้จะสามารถเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เราแขวนได้แขวนได้แล้วก็แล้วก็ น้ำหนักนะครับประมาณสี่กิโลเปิดไฟนะครับก็ตัวนี้ตัวนี้ลำโพงของเขานี่มีแปดตัวนะนี่เปิดไฟนี่ลำโพงลำโพง surround sound ข้างบน เนี่ยพี่ต่ายเปิด ให้ดูกระจกเนี่ยสามารถตัดแสงได้นะ เอาตรงไหนอีก นี่ กว้างมากๆกว้างมากๆ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปนั่งไอ้ตรงนี้มีประโยชน์นะครับเนี่ย บางคนบอกเฮ้ยเห็นทำไมดูนั่นจังเฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยขนาดของพี่ต่ายเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะเวลาเราจับขึ้นลงอะสะดวกเพิ่มความสะดวกนะแล้วก็ไม่ได้เกะกะด้วยเพราะเขาจะอยู่ส่วนของเขาแค่แค่แค่ตรงเดียวเงี้ยเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้สะดวกสะดวกครับพี่ต่ายเอามือจับแล้วก็เหยียบบันไดข้างลงเนี่ยอืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไป อ่าห้องโดยสารฝั่งฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้เขามีอะไรฝั่งนี้เขามีอะไรก็ ก็จะมีตัวเนี้ย อืม เนี่ย เนาะหมดแล้วเนาะไม่เหลืออะไรละ การใช้งานก็ไว้อีกที่หนึ่งครับอ่ะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าจะถูกใจกับ เอฟ ซี ที่รอคอยภายในรุ่นนี้วันนี้เป็นรุ่นวันภายในแห่งชาตินะครับทั้ง X-Series ทั้งเตี้ยทั้งสูงแล้วก็ตัวอันไอตัว Luxury เดี๋ยวจะลงให้นะครับไม่ลืมไม่ลืมแต่ยังไม่มีเวลาอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขอไปเตรียมรถให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ